มากายพร้อม
แดดไอ้เหี้ย
I see my worthless servants have failed me. So be it! I will devour you myself!
อ๋อ
I command the dark art. Kneel to my power! Your death is fated.
โอ้แดดออก
ก็นึกว่ามันล่ม แต่มันไม่ล่ม แต่ก็ยังล่มบางจุด บูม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 ใส่ว่าฟาด
Dark magic at my finger!
บูมบูม บูมบูม
Squirm! Mouth!
ไอ้เหี้ยเนี่ยคิวมันไหนวะ บูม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  เฮ้ย
Magic bends to my will. Kneel to my power! Your death is fated!
นี่เลย เฮ้ย
เป็นไหนมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
You face the Serpent Queen!
เหี้ย พื้นที่มันวิ่งเล่นสบายเลย
skill ไม่ค่อยขึ้นมันติด buff มันติด buff ไอ้10 stack เนี่ย
เฮ้ย
Die, fool! Enough of this!
อะไรวะนะ บินเงี้ยเฟสสองเหรอ
เป็นสองเป็นสอง
ไม่ใช่เออใช่
บงบีบบงบีบ
ไอ้เหี้ยชาร์จดิอย่างเงี้ย ดูเลือดดิ
แดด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 เจ๊
อืม ท้าทาย ท้าทายแดด แล้วมันเรียกวงมาใช่ไหม
I command the dark arts.
โอ้โห
เก็บหนวดเลย
แรงชิปหายเลย
ครับพี่
ดูไปโผล่ไหนลูก
แล้วใครมันจะไปเก็บลูกอะไรตรงนั้น
เออครับ
เฮ้ย คือไอ้วงบีบแรง
ได้ครับพี่เติมรวมไปเลย
โอ้โอ้โอ้
เออ
ก็
Dark magic
มันได้เพิ่มอีก20 ลิตรแต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่คือก็เติมไปเลย20
my fingertips!
ลิตร ครับครับ
เดี๋ยวเกือบกดอันติแล้วเมื่อกี้นี้ดีนะวอปเอ้ยวอปพี่อะไรบอส
โอ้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 
เต็บเต็บ
I command the dark arts!
เออนี่แคบเกิน
Fate comes for you.
โอ้เฮ้ยหิวหิว
โอ้โหโห
My hand.
หิวเพื่อน
โอ้โหเหี้ยเอ
I command the dark arts.
อนี่แรงนี่แรง อืม
โอ้
A quick death is a mercy
นิดเดียวนิดเดียว
unworthy.
ฮิว
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ยสบายเลย หวี อ๋อไอ้เฮีย
อืมตายตายตายดูเลย
งำ ก็ไม่ยากนี่นะ
แหมไอ้สัตว์ตอนแรกตายเวน
แต่แรกเรายังไม่รู้ skill มันไง
อืม
อะไรวะน่าสร้อยอะไรวะเฮ้ยแดดแดดแดดใคร
กระจายชิ้นเลย เอาเมทิสไลท์ตำหนิ
มีคนต้องมีคน ไม่ใช่กูแล้ว ก้อยไม่ได้อยู่ที่กู ไอคนที่เงียบๆ skill มันคืออะไร ไอเจม <laughs> แต่
รู้คืออะไรวะ
skill เป็นอะไรใช้ดิใช้เลย
มัน มัน
ขอใช้ได้ไหมอันเนี้ย
ไอตัวพูดมาก
คืออะไรก็ไม่รู้ อะไรอะ
อ๋อ
ไอ้อะ
เงาหัว
คิวอะ
อะไร
ที่
เหี้ย